แล้ว จูบแดง
เฮ้ย ตกใจหมด
แหม ที่เจอไอแล้วทำเป็นสะดุ้ง ตอนเจอผียิ้มเชีย
ไม่เรียกแทนตัวเองว่ามึงกูเหมือนตอนนั้นแล้วเหรอ
ตอนนั้น ไอไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แล้วนี่มาทำอะไร
คือ ไอมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอ่ะ
ก็คุยมาดิ
<coughs> I'm so sorry that I talk bad with you that night. You come to my apartment, it only my fault. So sorry ครับ
I accept your apology. Are you done with your business here? Have a safe journey home.
ช้าหน่อยดิฟังไม่ทันอ่ะ รู้ไหมกว่าจะได้ประโยคนี้มาต้องยืม Talking Dick ไอ้ปิมมาแปลเป็นวันๆเลยนะ
แล้วมาทำโม้เรียนเก่ง
แล้ว เมกันบอยแถวนี้เขารับสอนไหมอะ
ต้องถามว่าเขาหายงอนหรือยังก่อน
ยู ไอขอโทษจริงๆคือวันนั้นไอสติหลุดไปหน่อยอะ แล้ว ขอโทษที่พานอยู่ไปแบบนั้น แต่ว่าวันเนี้ย ไอเข้าใจแล้วนะว่ามัน แม่งไม่ใช่ความผิดใครเลยอะ ไอมันเป็นหมาบ้าไปเอง
อะไร เดี๋ยวมือ
ก็ทำไมเรา กอดหน่อยไม่ได้หรอคิดถึงอะ
ไม่เอาจะเก็บผ้า
เดี๋ยวเรื่องงานบ้าน ต้องให้พ่อบ้านใจกล้าแบบผมจัดการให้ เฮ้ย แล้ว คนอื่นไปไหนหมดอะ
ไอให้พวกเขาพักกันอยู่ในบ้านอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่
งานอะไรอะ
งานศพครอบครัวเอี่ยมผล
จัดงานที่ไหนให้ไอติดต่อวัดให้ไหม
จัดที่นี่แหละ น้าเจี๊ยบเขาเคยพูดไว้อะว่า ทุกคนยังไม่เคยมีงานศพเป็นของตัวเองเลย ไอก็เลยอยากจะจัดงานศพให้ อยากให้มันเป็นเหมือนงานเลี้ยงส่งท้ายอะ ที่ทุกคนมีความสุข ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ไอไม่รู้เลยว่า พวกน้าเจี๊ยบเขาจะหายไปตอนไหนอะ ตอนนี้ทุกคนยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไอก็เลยอยากจะรีบจัดงานให้
งั้นเดี๋ยวไอมาช่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อดอกไม้กัน ไอจำได้ว่าสีน้ำชอบดอกกุหลาบสีขาวนะ แล้วหายโกรธยังอะ
หายโกรธตั้งแต่ Talk Bad with you แล้ว
แล้ว กอดได้ยัง
จะกอดก็กอดดิ
แล้ว หอมได้ยัง
ก็หอมดิถ้าอยากหอม <laughs>
แล้ว จูบได้ยัง
อยากมีรูปตัวเองในงานศพเพิ่มอีกสักคนไหม
อุ้ย เก็บผ้าต่อดีกว่าเนาะไอ้ปื้ม เฮ้ย เยอะ ดูดอกกุหลาบไอดีกว่า สวย ของไออะ ไม่ต้อง เจ้าของงานอ่ะเข้าไปรอในบ้านไป
โอ้ก็อยากช่วยอ่ะ มาเดี๋ยวเด็ดใบไม้ให้ก็ได้
เข้าไปรอ เข้าไปรอในบ้าน
ปื้มพี่ปื้มตาเป็นไรอ่ะ
เข้าไปรอในบ้าน
แม่พี่ปื้มตาเจ็บแม่มียาหยอดตาไหม
ไม่ใช่
อ๋อ แล้วก็ไม่บอกฝุ่นตรงๆว่าอยากอยู่กับพี่กวินสองคน โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฝุ่นไปรอในบ้านนะ จัดงานให้สวยๆนะครับนั้นๆ